เดินไปเดินไปเดินไปตามที่มาค่ะ
ไม่ถอดเงินหลักฐาน
เดินเร็วๆดน
เวลา
เห็นคนหนึ่งเขาเดินเร็วไหม
รีบ หมาบอกถ่ายรูปแป๊บเดียวจบน้องชอบติดตามเยอะ
เดินไปเร็วๆ เห็นไหมนนท์คนอื่นเขาแซงกันมาเยอะแยะแล้ว
ขอใส่กล้องหน่อย ขอใส่กล้อง
เดี๋ยวจะต้องผ่านด่านตมแล้วค่ะ
ไปทักทายแล้ว
หลอนง่าย
ง่ายหรือเปล่าเดี๋ยว ก็ไม่ได้มีอะไรก็ง่าย
เราอยู่ในเขตตมแล้ว แล้ว เหมือนเราจะต้องผ่านตม ตอนตอนที่เราเข้าไปในด่านตม ใช่ไหม ด่านตมอยู่ใกล้เรา
ตรงนี้แหละตม
ตรงนี้เราอยู่ในตมแล้ว
อ่า
แล้ว
พอเลย
แล้วตรงไหนคือด่านตม
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตม
อ่าเดี๋ยวอานนท์อธิบายดิตอนนี้เราจะมาผ่านตมแล้วนะครับ ตรงไหน
เราจะ
นอนมาเอาพาสปอร์ต
พาสปอร์ตน้องนนท์
เวลาเราไปไหนอะลูกด้วยความที่เรามาต่างประเทศเขาจะเราจะพาสปอร์ตคือเอกสารการเดินทางของเรา จะผ่านตรงไหนก็